ตอนเนี้ย โฟร์มิกซ์ กลับมาแล้วค่ะ
แต่จะบอกว่าไม่ใช่แค่ โฟร์ มิก น่ารักนะพลอยชมพูก็น่ารักมากเลยนะคะ ค่ะ
ไปให้มันสุดขอบฟ้าไปเลยนะครับผมก็ขอให้เต็มที่ครับ
ไม่มีซีนไหนน่าเบื่อเลย เพลงก็คือจำง่ายร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาว
สวัสดีค่ะทุกคนออนนะคะ วันนี้เนี่ยออนก็พาทุกคนนะคะ มาที่งาน โฟร์ มิกซ์ Reborn Showcase นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าวันนี้รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นการกลับมา Reborn อีกครั้งหนึ่งนะคะ ของวง โฟร์ มิกซ์ นั่นเอง และเขานะคะก็กลับมาครั้งนี้ภายใต้สังกัด four one one Records นั่นเองนะคะ และเขาก็เอาเพลงมาฝากทุกคนด้วยนะคะ กับเพลง Hot and Cold ร้อนร้อนหนาวหนาวก็เลยบอกแล้วไงว่าวันนี้รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะ วันนี้เนี่ยบรรยากาศนะคะก็คือเราอยู่กลางสยามเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้สยามเดือดแน่ ถ้าอยากรู้ว่าในงานจะเป็นยังไงนะคะ ตามออนมาดูเลยค่ะไป พลอยชมพูถามถึง โฟร์ มิกซ์ ดีกว่าวันนี้เขากลับมานะคะ เป็นแบบเหมือน reborn เกิดใหม่ เราอยากบอกอะไรกับเขาบ้าง
โอ้ยจริง ๆ คือจะบอกว่าเราติดตามเขาตั้งแต่แบบเขาเดบิวต์มาจนเราก็ติดตามผลงานของเขามาเรื่อยๆ แล้วพอเราได้เจอตัวจริงเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาน่ารักมากแล้วเราก็ดีใจที่วันนี้งานวันนี้ที่เขาแบบมีการ comeback กลับมาเนี่ยเขาก็เชิญเรามาที่งานด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในวงด้วยนะคะสู้ๆ
แต่จะบอกว่าไม่ใช่แค่ โฟร์ มิก น่ารักนะพลอยชมพูก็น่ารักมากเลยนะคะอ่ะเราอยากรู้ว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฝากให้แฟนๆค่ะ MONOEntertain หน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ ก็ช่วงเดือนธันวาก็จะมีปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่นะคะ ยังบอกชื่อเพลงไม่ได้ แต่ว่าก็เป็นเพลงที่ก็ค่อนข้างตื่นเต้นเป็นเพลงสนุกสนุกน่ารักน่ารักก็อยากจะฝากติดตามด้วยเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็มีถ่าย เอ็ม วี แล้วก็จะได้ปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้แล้วรอติดตามนะคะทุกคน
จริง ๆ แล้ว โฟร์ มิก หนึ่งคือเป็นเด็กที่มีความตั้งใจสูงนะฮะน้องมีความตั้งใจแล้วก็น้องมีความพยายามมาก ๆ นั่นคือพื้นฐานที่ดีที่สุดแล้วนะครับวันนี้ก็ได้เห็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเขาก็รู้สึกยินดีไปกับเขานะครับผมเชื่อว่าศักยภาพเขาคงยังไปได้อีกไกลนะครับ ก็จากนี้ไปก็ขอร่วมเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วกันที่จะได้เห็นเขาไปให้มันสุดขอบฟ้าไปเลยนะครับ ผมก็ขอให้เต็มที่ครับ
พูดตามตรงแบบว่าไม่เห็นว่าอีนินจาเป็นน้องนะ คือนั่งดูเมื่อกี้เนี้ยบอกได้เลยว่าดีดีมากสุดๆ ตั้งแต่คือด้วย โฟร์ วัน วัน อ่ะเขามาทำด้วยนึกออกปะคือด้วย เอ็ม วี ด้วยเพลงด้วย production ไม่มีซีนไหนน่าเบื่อเลย เขาบิวมาได้ดีมากแล้วเพลงก็คือจำง่ายร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวให้น้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่แล้วกันเพราะว่าได้ข่าวว่าจะไปทัวร์รอบโลกล่ะ
วายแรงมาก
ฉายาว่าแบบเป็น T-POP แบบรุ่นแรก ๆ ที่ทำไว้ดีมาก ก็บอกเลยว่า ไม่เคยฟอร์มตกจริงๆ ไม่รู้จะให้กำลังใจอะไรก็ดีขึ้นขึ้นไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ขอตลอดไปค่ะ
ค่ะ อ่ะรู้สึกยังไงบ้างหลังจากได้เห็นการเปิดตัวเป็นการ reborn ใหม่ของ โฟร์ Mix แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกมันดีมากจริงๆค่ะ แล้วก็ภูมิใจในตัวพี่ๆ แล้วก็น้องๆ ค่ะ
ใช่ รู้สึกว่าแบบว่าอย่างพวกเราก็มีส่วนช่วยในการแต่งเพลงด้วยเนาะในท่อน outro ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าพอมันมาประกอบกับท่าเต้นแล้วก็ เอ็ม วี แล้วมันพอดีกับ โฟร์ Mix มาก ๆ เลย รู้สึกยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในผลงานที่แบบว่าเป็นการ reborn นี้ใช่ค่ะ
มันเป็นการ reborn ที่เกิดใหม่แล้วมันว้าวอะครับ คือผมรู้สึกว่าอันนี้ผลงานนี้มันทำให้เห็น โฟร์ Mix ตัวตนของ โฟร์ Mix ชัดเจนขึ้นแล้วก็ทวีคูณพลังขึ้นไปอีกอะครับ ผมชอบผลงานนี้มากเลยร้อนๆหนาวๆด้วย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 ที่น้องผมแต่งด้วยครับผม
ก็จะ support ตลอดไปค่ะ แล้วก็แบบดีใจที่ได้ร่วมงานกันค่ะ เก่งมากๆค่ะ สุดยอดมากๆเลย
อยากจะบอกนะคะว่าไม่ต้องร้องไห้นะคะ เพราะว่าถ้าทัวร์หนักอะได้ร้องไห้หนักกว่านี้แน่นอนค่ะ ไม่แบบว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่ตอนที่เขามาเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงเราเนาะเราอยู่ไฮคลาวแล้วเขาก็ โฟร์ วัน วันแล้วก็ใกล้ๆกันเหมือนเป็นพี่น้องกันเห็นการต่อสู้เห็น journey ของ โฟร์ Mix มาตลอดอยากเป็นกำลังใจอยากให้หมดไฟไฟแรงๆ เยอะๆ เหมือนร้อนๆหนาวๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ
เราจะได้เห็นผลงานระหว่าง โฟร์ Mix X กับ Bare Knuckle หรือเปล่าในอนาคต เอ้ยจะมีไหมนะ
สอบถามไปทางคุณกึ้งแล้วก็คุณเอฟฮีโร่ได้เลยนะคะ แฟนๆมินได้เลยว่าแบบอยากดู โฟร์ Mix กับ Bare Knuckle แล้วก็จัดให้
แต่ว่ารู้สึกว่าถ้า X กันเนี่ยต้องมันมากแน่ๆเลย
เดี๋ยวมีเพลงใหม่นะคะของ Bare Knuckle ด้วยใช่ เพลงล่าสุดที่เพิ่งออกไปนะคะ กิมจินะคะ Bare Knuckle featuring กับ Blueberry นั่นเองนะคะ ออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมฟังกันที่ YouTube แล้วก็สิ้นปีนี้ รับรองว่า Dance Pub แตกตามดองดองๆไปแน่นอนค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ โฟร์ Mix แล้วค่ะ
This is
โฟร์ Mix
สวัสดีครับพวกเรา โฟร์ Mix ครับ สวัสดีครับนินจา โฟร์ Mix ครับ
สวัสดีครับแมก้า โฟร์ Mix ครับ
สวัสดีครับโฟกซอง โฟร์ Mix ครับ
สวัสดีครับเจ้า โฟร์ Mix ครับ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะห่างหายไปหนึ่งปีกลับมาครั้งนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆบ้าง
ก็มีความร้อนๆหนาวๆมาฝากเพราะทุกคนอาจจะคล้ายๆจะเป็นไข้นะคะ แต่ว่าต้องกินยากันหน่อยอะไรเงี้ยก็เอาความแซ่บความแบบว่าแข็งแรงแล้วก็มันเป็นเพลงแบบว่าเราอยากบอกทุกคนว่าเรากลับมาแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็รอบเนี้ยฉันมาเอาจริงนะถ้าฟังท่อนดีๆมันจะบอกว่าครั้งนี้เธอรู้ว่าฉันเอาจริงอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ว่าใครที่ได้มาเจอเราสี่คนจะต้องรู้สึกแบบร้อนๆหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นเพลงร้อนๆหนาวๆ
แล้วเมื่อกี้ได้ข่าวว่าแบบจะไป World Tour ด้วย แปลว่าแฟนคลับต่างประเทศที่รอเราอยู่ ก็จะได้เจอพวกเราอะอยากให้แบบพูดถึงแฟนคลับต่างประเทศหน่อยค่ะที่เขาอาจจะไม่ได้มาวันนี้อ่ะ
Hi to foreigner fans. So we are four MIX.
Yeah.
We are come back now, the reborn, the reborn one, and we are have single, come back single, uh, Hot and Cold, Run Run and Now. Don't forget to watch it.
Yeah, I hope to see you soon. ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับ รอบนี้เราก็กลับมาแบบว่าทำเต็มที่ในทุกๆจุดอะไรเงี้ยว่าทุกคนจะชอบแล้วก็คิดถึงพวกเรา โฟร์ มิกซ์ นะครับไงก็อย่าลืมไปฟังเพลง Hot and Cold แล้วก็ร้อนๆหนาวๆด้วยนะคะ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าตอนนี้ โฟร์ มิกซ์ กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะก็จะคอย support เขาไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะไม่ว่าอุปสรรคข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็จะอยู่ตรงนี้คอยดันหลังอยู่ตลอดค่ะ
ดีใจนะคะที่แบบว่าเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเนาะแล้วก็แบบขอให้น้องแบบว่าสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็แบบอยู่บนเส้นทางสายนี้แบบไปให้สุดเลย คอย support เสมอนะคะ
อยากบอก โฟร์ มิกซ์ ว่าเก่งมากเลยนะคะบอกว่าพวกเราเห็นถึงความสามารถแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนได้เห็นในสิ่งที่เราเห็นกันแล้ว ก็ดีใจมากๆที่เขากลับมาครั้งนี้ก็ขอให้ปังปังเลิศเลิศขึ้นไปอีกสาธุค่ะ
คือเล็งเห็นความสามารถของน้องๆอะค่ะ คือแบบเขาเก่งมากจริงเต้นเก่งร้องเก่ง แล้วก็เขาเป็นมีความเป็นกันเองอะค่ะ
visual อย่างเดียวค่ะ หล่อมากค่ะ สวยมาก สวยหล่อมากๆค่ะ เพลงดี ถ้าเต้นดีความสามารถดีแล้วก็สวยหล่อมากๆ visual T-POP ตัว top ค่ะ
ส่วนนี้เป็นตัวแทนหมัมหมีนะคะ หมัมหมีอยากให้ลูกๆแบบเติบโตขึ้นไปแล้วก็ปังๆไปแบบต่างประเทศโคเชล่าต้องเข้านะคะ
ชอบ โฟร์ มิกซ์ เพราะว่าแต่ละคนนะคะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันเนาะพอเขาเขาอยู่รวมกันอะทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองรวมกันแล้วมันกลมกล่อมมาก รวมกันเป็น โฟร์ มิกซ์ จริง ๆนะคะ ก็ขอฝากลูกๆ แล้วก็น้องๆของเราไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ส่วนตัวหนูชอบพี่นินจาค่ะ เพราะว่าหนูเคยไปดูคอนเสิร์ตเขาตอน T-Pop Confest อะค่ะ ก็เลยรู้สึกชอบ
พี่นินจาค่ะโอ้น่ารักนี่ <laughs> ค่ะ
รู้สึกยินดีที่เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับกับสิ่งใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้น รู้สึกยินดีที่เขาออกผลงานใหม่ให้เราได้รับชมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนเราต้องไปแล้วนะคะ
ขอบคุณ
ก็
มากครับ
ขอบคุณที่มาเจอกันนะคะ
ขอบคุณครับ
จบลงไปแล้วนะคะกับงาน โฟร์ Mix Reborn Showcase นะคะ คือจะบอกว่าอลังการงานสร้าง production ร้อยล้านและที่สำคัญนะคะ แฟนคลับน่ารักมาก ๆ ทุกคนเลยนะคะ และเพลง Hot and Cold ร้อนๆหนาวๆเนี่ยก็บอกเลยนะว่าทำให้สยามเดือดไปเลยนะคะ เขาโชว์ดีมากๆเลย และ โฟร์ Mix นะคะก็มาในลุคใหม่ทรงผมใหม่ เพลงปังขึ้น แต่เอกลักษณ์ความเป็น โฟร์ Mix เนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยอะค่ะทุกคน จะบอกว่าเนี่ยคือโดนตกแล้วกลายเป็น unique อีกคนนึงแล้ว เพราะว่าทุกคนน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ แล้วภายในงานนะคะ คุณกึ้งแอบมาบอกว่าจะมี โฟร์ Mix World Tour ด้วยเป็นไงล่ะ T-POP ของเราปังมากแน่นอนไม่ธรรมดาแล้วนะคะ จะไปแบบ World Tour รอบโลกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนห้ามพลาดแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับ โฟร์ Mix นะคะอ่ะแล้ววันนี้นะคะก็คือสนุกมาก ๆ เลย แต่ถ้าอยากรู้นะว่าพวกเราจะพาไปงานไหน ไปคอนเสิร์ตอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันงานหน้าค่ะ ออนไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย